ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข้อมูลเทคโนโลยีแห่งอนาคตและข่าวสารล่าสุดจากโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในระบบการบินไร้คนขับที่ล้ำสมัยที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นคือ 2025 DTI U-1 Sky Scout Fighter โดรนอากาศยานไร้คนขับที่ไม่เพียงแต่ก้าวล้ำไปอีกขั้นในด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการก้าวกระโดดสู่อนาคตขององค์การรบและการสอดแนมทางอากาศแบบอัตโนมัติอย่างแท้จริง 2025 DTI U-1 Sky Scout ได้รับการออกแบบโดย Defense Tech Industry เพื่อทำหน้าที่เป็นโดรนล่องหนสำหรับภารกิจลาดตระเวนและโจมตีเชิงยุทธวิธี ตัวรุ่น Sky Scout X นั้นโดดเด่นในเรื่องดีไซน์สมรรถนะและระบบอัจฉริยะตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวในงานแสดงด้านการป้องกันประเทศช่วงปลายปี 2024 ก็ได้รับความสนใจอย่างมากทั้งจากนักวิเคราะห์และผู้หลงใหลในเทคโนโลยี เริ่มจากดีไซน์ตัวลำของ Sky Scout X มีรูปทรงล่องหนแบบมุมเฉียบคมที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ วัสดุที่ใช้ผลิตลำตัวคือคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตผสมไทเทเนียมเจเนเรชันใหม่ ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ปีกทรงเดลต้าออกแบบมาให้สามารถปรับขอบปีกอัตโนมัติเพื่อความคล่องตัวสูงสุดทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วเหนือเสียง จุดติดตั้งอาวุธใต้ท้องเครื่องสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธบอมขนาดเล็กหรือชุดกล้องสอดแนม เครื่องยนต์ของโดรนรุ่นนี้คือระบบเทอร์ไบน์คู่แบบไมโครเจ็ตที่มีการระบายความร้อนด้วยพลาสมาทำให้ลดการตรวจจับจากระบบอินฟราเรดได้อย่างมาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมค 1.8 และสามารถบินได้สูงถึง 60,000 ฟุต อีกทั้งยังสามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า 18 ชั่วโมง เหมาะกับภารกิจที่ต้องใช้ระยะเวลาและระยะทางไกล หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของ Sky Scout X คือระบบอัตโนมัติอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการตัดสินใจ โดรนสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมแบบเรียลไทม์จากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกการโจมตีหรือการถอนตัวระบบ AI ยังสามารถเรียนรู้จากสถานการณ์จริงและพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหัวของโดรนติดตั้งเซ็นเซอร์หลายรูปแบบ ทั้งกล้องออปติคัลระยะไกลเรดาร์ตรวจจับภาคพื้นดินเซ็นเซอร์อินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ พร้อมกันนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือดักฟังการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ในด้านการเชื่อมต่อ Sky Scout X ถูกออกแบบมาให้พร้อมสำหรับสงครามยุคเครือข่าย สามารถสื่อสารกับฐานบัญชาการดาวเทียมและเครื่องบินที่มีนักบินได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้ระบบเข้ารหัสระดับสูงและระบบนำทางต้านการรบกวน จึงสามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ GPS หรือมีการรบกวนอย่างรุนแรง สำหรับกองทัพหรือองค์กรที่ต้องการโดรนต่อสู้รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความล่องหน ความอึดและความฉลาดทางการรบไว้ในเครื่องเดียว 2025 DTI U-1 Sky Scout คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบด้วยดีไซน์ที่สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ยังรับประกันความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาวบนสมรภูมิยุคดิจิทัล WKP Auto ไม่ได้มีแค่รถยนต์เรายังนำเสนอเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั้งบนท้องถนน บนท้องฟ้าและนอกขอบฟ้า หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างโดรนระบบ AI ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าและนวัตกรรมกลาโหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตที่จะทำให้คุณใกล้ชิดกับอนาคตมากยิ่งขึ้น